เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีตัวโดนเปล่าไม่รู้นะ
ดึงมิดน้ำเลยครับผมเนี่ยครับตรงนี้ครับ จะมีตัวหรือเปล่า
โอ้มีมี
มีไหมดึงดึงคันก่อนดิอย่าไปดึงงั้นดึงคันก่อนก่อน ปลาอะไร
ชอนไปชอน
ช่อนช่อนครับผม ไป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  ไปจับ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 แล้วแล้ว ครับผมสวัสดียามค่ำคืนนะครับวันนี้ก็มาหาปลาเบ็ดกับพานเฟสนะครับผม ประเด็นครับผมเบ็ดที่เราใส่ไว้เมื่อเช้าที่ว่าเหยื่อเหยื่อมันเหลือนะครับ ไม่มีเขียดนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็หาจับเขียดกับพานเฟสนะครับผม
อ๋อว่าแล้วร่องรอยเราเป็นเบ็ดตะวัด ดูร่องรอยดิ
หืมถือปลาฮุบครับผม อะไรอะ
ดูร่องรอยดิ เห็นรอยห่างปะ
ตัวเงินตัวทองไง
อืมเบ็ดเลยเป็นอย่างงี้
อืม นี่ครับเหยื่อที่เราใส่ไว้เมื่อเช้าเหลืออยู่ประมาณห้าหลังครับผม
เหมือนเราใส่ไว้นานเลยยังมุมขึ้นเต็มเลย
ตวัดไปหมดเลยครับผม เออเบ็ดตวัดไปหมดเลยครับผมตัวเงินตัวทองเบ็ดใส่ใหม่ดินะกลับหัวกลับหางแล้ว นี่ก็ให้ เอาพันป่ามัดที่ว่าเบ็ดหักนะครับมัดมาใหม่ เขียดผมก็หาเขียดตะปาดไม่ได้ครับผมตัวนี้ครับดินมันเริ่มแห้งมันไม่มีเขียดเลยครับผมก็ได้เขียดอีเต้ามั่ง อุ้ยดึงขึ้นบกเลยครับผม
วันนี้กวนแน่เลยนกด้วย หาเครียดกัน
มันจะเป็นนกกวนแล้วมั้งดักทิ้งไว้
ค่อยมา
กลางวันเมื่อเช้านี่ครับ เดี๋ยวหาจับเขียดครับผม
อันตราย
ครับผมตอนนี้ผมก็หาจับเขียดก็ยากมากครับผม เบ็ดที่เราใส่ไว้เมื่อเช้าก็เหยื่อหมดเกือบทุกหลังนะครับผม นี่ก็เจอเขียดตะปาดอีกตัวนึงนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ใส่จิ้งหรีดนะครับ เราเจอเหยื่อแล้วเราเอาหมดนะครับ มัดได้นะครับผมตัวนึงครับนี่ครับ นี่ครับที่ผมใส่กันก็เขียดตะปาดเขียวนะครับ สังเกตดูหลังเขานะครับจะเขียวๆนะครับ ดินไม่แฉะผมปกติฝนมันจะรินๆเขาจะออกเยอะมากครับ เนี่ยเบ็ดก็ มาใหม่อีก สามสี่หลังนะครับ มันไปก็หาจับเขียดด้วยนะครับผมนู้นนะครับ เมื่อกี้ก็ หมายที่ได้ไปเมื่อเช้าเราก็ใส่เหยื่อจิ้งหรีดนะครับหนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็หาเขียดมาเจอแล้วครับผมตัวนึงครับเฟสเฟสเฟส เฟส แล้วเราเขียดแล้วเรา ได้ตัวนึงละนี่อีกตัวนึงครับผม นะครับเดี๋ยวพันเฟซมาจับตัวนี้ครับ เนี่ยเร็ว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  ไซส์กำลังดีเลย นี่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 
นี่ก็ได้ตัวนึงในมือ
ได้ปะ
ได้
มับเออเอาใส่ไปนี่ตัวนึง หึ
อู้อะไรลงน้ำอ่ะ
ถึงตัวเงินตัวทองแน่เลยนะ
หกยังคืนเลย
โอ้ยหนีบหนีบแล้ว กดดิกดหน่อย ส่งไปเลยผมหาเคียดก่อนครับตอนนี้ครับเหยื่อเราไม่มีครับ ไม่ได้เกียร์อะไรมาใส่ครับกะว่าเขียดมีนะครับ ครับตอนนี้เจอจิ้งหรีดครับผมจิ้งหรีดเราก็เอานะครับพอเราหาเหยื่อไม่ได้ครับอู้นู่นตัวนึงไปแล้ว ตัวนี้ก็แล้วกัน มับ นี่ครับผม จิ้งหรีดเราก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ เสียดายครับผมตอนฝนตกเราไม่ได้จับสำรองไว้นะครับ เดี๋ยวหาจับให้พอไปก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ปักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเอาสุดท้ายเราก็เป็น จิ้งจกนะครับผมนะครับใส่จิ้งจกนะครับ ก็หาจิ้งจกได้นะครับ ก็เลยจกใส่นะครับ ส่วนหลังนี้เป็นปลากระดีครับผม นี่ครับปลาเฟสจับปลากระดีได้ก็เลยเอาปลากระดีใส่นะครับ หลังใกล้ๆจิ้งจกนะครับ คิตปาดก็ได้แค่ไม่กี่ตัวนะครับ นะครับใส่ปลากระดีนะครับ ส่วนหลังนี้นะครับก็เป็นจิ้งหรีดนะครับผม เบ็ดเราไม่พอใส่ครับผมเนี่ยครับตรงนี้ก็พื้นที่ก็ว่างอยู่ครับ นะครับอันนี้ก็เป็นจิ้งหรีดนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้านะครับว่าจะมาไม่มานะครับ นี่ก็ผ่านเพชรกำลัง ใส่เหยื่อ ตรงที่ว่าเมื่อเช้าเราปักทิ้งไว้แล้วเหยื่อหมดนะครับกำลังไล่ใส่อยู่นะครับ ครับจะขอตัวไปนอนครับผมแล้วเราก็มาลุ้นกันตอนเช้านะครับ ว่าผลงานเราจะเป็นแบบไหนครับผม นี่ก็เหยื่อเขียดตะปาดนะครับผม เนี่ยบางคนก็ไม่ไม่ใส่เหยื่อนู้นเหยื่อนี่ก็คือเราหาไม่ได้ผมเราก็หาได้ เท่าที่พื้นที่เรามีนะครับ ผมก็ใส่ตามที่ว่าเราหาได้นะครับ เพราะว่าผมเคยลองเหยื่อหมูแล้วไม่ได้ผลนะครับ เหลือแต่ ปลาหมึกแห้งกับปลาหมึกสดนะครับยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยววันหน้ามีเวลาก็จะลงเบ็ดลาวให้ดูนะครับผมจะใช้เหยื่อปลาหมึกสดกับปลาหมึกแห้งนะครับ เดี๋ยวผ่านเฟซเรียกผมนะผม ขอตัว กลับไปนอนครับผม เราลุ้นกันตอนเช้านะครับผม ครับผมสวัสดียามเช้าครับผม วันนี้เราก็จะมาลุ้น นะครับเบ็ดที่ปักไว้ด้วยเหยื่อนะครับสามชนิดนะครับ ก็คือเขียดตะปาดแล้วก็จิ้งหรีดแล้วก็จิ้งจกนะครับ ก็เมื่อคืนหาเหยื่อ ไม่ค่อยได้นะครับผม เจออะไรเราก็ใส่นะครับ <laughs> ลุ้นกันตอนเช้าจะมาไม่มานะครับผม หลังแรกเป็นไงเอ่ยเงียบกริบนะครับ ไปดูข้างหน้าผมพันเฟส เดินนำไปแล้ว ไม่รู้ปลาจะเข็ดหรือยังนะครับแถวนี้ครับ เพราะว่า เมื่อคืนมาที่เบ็ดเราปักทิ้งไว้ก็ เหยื่อก็หมดหลายหลังนะครับ
นี่เราทันกับป้า
ฮะ
ไม่ใช่อะไร สวัสดี
แถวนี้ยังเงียบกริบอยู่นะครับ ปลาไม่ออกมาครับผมสงสัยน่าจะขึ้นข้างบนนู้นแล้วครับผม นะครับไม่มีปลามากินเลยครับผมเหยื่อยังอยู่เหมือนเก่านะครับเราก็จะปัก ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเดินดูข้างหน้านะครับ นู่นอีกคันนึงครับผม ไม่กินครับผม โอ้โหดินเละมากเลยครับ เมื่อคืนที่มาปักก็มีเสียงฮุบนะครับแต่ฮุบอยู่ในในนู่นนะครับ ในป่าข้างในนู่นนะครับ เงียบเลยครับผม เช้านี้ครับ
เอาเอา งองอ
ฮะ
อย่างนั้นงอ
เอาละครับผมเฟซบอกหลังนี้งอแล้วครับ ไหนไหนไหนดูก่อน เฟซดูดิดูที่ดูที่ดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีตัวโดนเปล่าไม่รู้นะ
ดึงมิดน้ำเลยครับผมเนี่ยครับตรงนี้ครับ จะมีตัวหรือเปล่า
โอ้มีมี
มีไหมดึงดึงคันก่อนดิอย่าไปดึงงั้นดึงคันก่อนกัน
มี
ปลาอะไร
ชอนไปชอน
ช่อนช่อนครับผม โอ้โหตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ตวัดเลยขึ้นมามาแล้วครับแต้มแรกแล้วครับโอ้ยโดนหล่น
เอานะ
<laughs> โอ้มันมาครับ โอ้ไซส์ดีครับผม
จิงรีด
นี่นะเหยื่อเลยนะ
จิงรีด
ตรงนี้เหยื่อจิ้งหรีดครับผมใส่จิ้งหรีดเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวไปดูอีกนึง ดูข้างหน้าต่อครับผมมาแล้วครับแต้มแรกเราครับมันมาครับ นี่ขีตาปาดนะครับ
ไม่ดี
ปกติเงียบเลยครับ อันไหนเหยื่อมีเราก็จะปักทิ้งไว้นะครับ เหยื่อจิ้งหรีดนะตรงนี้ใช่ปะ อู้น้ำลด
นี่
ไปกดลงอีกแล้ว
จะร้อยกัดไปนะ
นี่ก็เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ
โอ้โหมันหาย
อู้น้ำมันลงด้วยครับผม เอาจมไปเลย นั่นละ
โอ้ยหลังร้อยพันไม่ถึง พันนี้
นี่เหยื่ออะไร รอยดึง
ปลาไม่ตายเลย
โอ้นี่ปลากระดีเหยื่อปลากระดีครับ
ใช่
ยาออกเลยตรงนั้นนะไม่พัน เดี๋ยวตอนเย็นจะได้มายามต่ออีกนะครับผม ใส่ทิ้งไว้เลยใส่ทิ้งไว้เผื่อปลากลางวันมาครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อ จิ้งจกครับผม โอ้รอยฮุบนะครับ จิ้งจกเราอุบิเหตุไปแล้วครับ หางคาดเลยครับ เมื่อคืนมาปักปลามันฮุบอยู่ตรงนู้นครับนะครับ ช่วงนู้นครับเราลงไม่ได้มันรกนะครับนะครับ ฮุบน่าจะตัวเป็นโลครับผมเสี่ยงครับ ก็เลยมาใส่ไว้นะครับตรงนี้นะครับ ครับไปดูผลงานของเรานะครับวันนี้ก็ได้มาแต้มเดียวครับผม ก็พอได้ป่นครับ กับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้ครับผม ครับหาอยู่หากินแบบประหยัดเงินนะครับผมไม่ต้องไปซื้อนะครับ สวัสดีมาต่างจังหวัดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยว ดูนะครับ นะครับอุปกรณ์ save เราครับผม รองเท้าแตะเหมือนเดิมครับ <laughs> ใส่ใส่ต้องเดินด้วยเท้าเปล่าแล้วเพราะว่าโคลนนะครับ ติดนะครับ ไปดูดิ ยกไปไหน นี่ครับ แต้มเดียวก็ถือว่ามานะครับผม เท่าแขนพันเฟสได้มั้ง
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่ผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจครับผมนะครับ สวัสดีครับยังไงก็ ฝากติดตามช่องพันเฟสด้วยครับผม นะครับ พันเฟสนะครับผม บ๊ายบายครับ โอ้ดอกแดกดอกแดกดอกแดกเลยป๋าโอ้